นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรายงานข่าวนี้บอกว่าเดินทางมาเข้าร่วมหารือด้วยนะครับกับทีมที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยทีมไทยแลนด์เนี่ยนำโดยนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยังมีรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเข้าร่วมหารือนะครับกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์ส่งจดหมายแจ้งอัตราภาษีให้กับไทยเนี่ย 36% เริ่ม 1 สิงหาคม มีรายงานว่าการประชุมครั้งนี้ครับนายจักรภพเพ็ญแข อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมด้วย ซึ่งตามรายงานเนี่ยบอกว่าน่าจะหารือเรื่องข้อเสนอในการเจรจาเพื่อให้สหรัฐลดภาษีนำเข้านะครับรวมถึงคือถ้าจะให้สหรัฐลดภาษีเนี่ยแน่นอนว่าภาคเอกชนหรือบางอุตสาหกรรมในประเทศต้องได้รับผลกระทบนะฮะก็จะเยียวยาภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบด้วย ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงในการหารือนะครับนายทักษิณเดินทางออกจากบ้านพิษณุโลกซึ่งก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดการหารือใดๆนะครับนายพิชัยจะเป็นผู้แถลงหลังการหารือยืนยันว่าจะมีการเจรจากับสหรัฐอีกรอบซึ่งจะพยายามเต็มที่เพื่อไม่ให้ไทยนั้นเสียเปรียบนะฮะวันก่อนคุณทักษิณก็ให้สัมภาษณ์กับสบกนะ บอกว่าทรัมป์นี่คุยแบบนักธุรกิจแล้วเวลาเขาบีบอะไรเนี่ยบีบเพื่อให้นำเข้าสู่การเจรจาต่อรองแต่ยังมีเวลาที่จะทำงานกันต่อนะครับ